นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่าเพื่อเปิดโลกทัศน์ให้ผู้ชมได้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ติดตามชมรายการได้ทุกวันในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาบนเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเป็นเพจหลัก และติดตามชมย้อนหลังได้ในช่อง YouTube อาจารย์หม่าแฟนคลับ ช่วงวิชาการจ๊ะจ๋า คือเราจะมาต่อกันของลุงนิสัยยา <laughs> ต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องยาคู ครั้งก่อนๆนั้นเรากล่าวถึงคุณสมบัติ ห้าสิบหก ประการของมหายา ห้าสิบหก ประการ ไม่ต้องเอาชื่อยาวนะคะ
ครับ
มาคราวนี้ลูกศิษย์หลายคนนะคะ ติดตามรอฟังยาครูตัวต่อๆไป แล้วก็คุณสมบัติซึ่งวันนี้น่าสนใจมากอีกองค์หนึ่งคือชื่อสั้นนะคะ ยาครูอาณาติกะ
ชื่อยาว
มีชื่อยาวว่า
ชื่อยาวว่า
เป็นหน้าที่ของลุงค่ะ
ยามหาอนาติกะเซมะยาจี
อืมค่ะ
ของท่านโป๊ะโป๊ะอ่องหนึ่งในสิบ
อืม
บรมครูของเราสายสุวรรณภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้
ก็เป็นสายวิชามหาปัทมังสิทธิธรรมเจติยะคุณต่อ
อืม
นะยาตัวนี้นี่คุณสมบัติเด่นที่สุดก็คือ เสริมสร้างความเป็นใหญ่มีอำนาจบารมี
อืม
ก้าวขึ้นเป็นเจ้านายนะฮะเสริมตบะบารมี ปราบไปทั่วทั้งสิบทิศเหมือนบุเรงนอง
อือหือ ค่ะ
นะฮะ ยานี้เป็นยาที่มีส่วนผสมของยานอางของท่านประแมสยาต่อคือครูอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านไม่ค่อยเปิดเผยตัวท่านอยู่ในป่าลึก
อ๋อ ด้วยอีกองค์หนึ่ง
ใช่ ก็มีตัวยาของท่านมียางอางของท่านเนี่ยมาผสมด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีผลช่วยเพิ่มอำนาจ บารมีเป็นที่ยำเกรงคนทั่วไป
อืม
นะฮะ มีความสำเร็จแล้วก็ ขึ้นเป็นเจ้าขุนมุนนายอ่ะคือหมายความว่า ตัวยานี้ตั้งแต่อดีตการมาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเรามียานี้แล้วสวดมนต์เป็นประจำเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถขึ้นเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อ๋อ เหมือน
ได้โดยง่าย
อย่าง
ไม่เสียเวลา
วันนี้เราไปตรวจบ้านบ้านหนึ่ง แล้วก็เจอลูกศิษย์บอกว่าก็ทำงานข้าราชการนี่แหละค่ะแต่ว่ามันหนืดเหลือเกินค่ะลุง
ครับ
เหมือนกับประมาณว่ามันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยมาแล้วมาอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยทำไมเหมือนกับว่าก็ทำงานนะ
ครับ
แต่ไม่ได้รับการพิจารณาหรือมันเป็นขั้นตอนอะไรสักอย่างหนึ่ง ท่านอาจารย์ก็เลยต้องแนะนำยานี้
ครับ
เพื่อให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อ่ะแล้วท่านถ้านอกจากราชการ
คือจริงๆนอกจากราชการคือ
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่ทำงานแล้วมีตำแหน่งหน้าที่อ่ะ
อ่าชัดเจนชัดเจน
อ่า อ่า เหมือนกับว่าในบริษัทคุณมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่าย
อือฮึ
หัวหน้ากรมหัวหน้ากองอะไรเงี้ยเราจะขึ้นเป็น ผู้อำนวยการฝ่าย อะไรเงี้ย
ก็ได้หมด
ได้หมดหรืออยู่บริษัทเอกชนก็เป็นหัวหน้าเป็นรองเป็นผู้จัดการ
อ่า อืม
จะขึ้นเป็น ซี อี โอ จะขึ้นเป็นอะไรได้หมดอ่ะ
เนี่ย
ขอให้มีตำแหน่งระบุชัดเจนว่าคือ
เออ
คุณตาโต
ค่ะ
ตำแหน่งผู้จัดการ อ่าขอเลื่อนขั้นคุณเป็นรองผู้อำนวยการ
ป้าด
อะไรเงี้ย
ใหญ่ขึ้น
ใช่คือขอให้คุณมีตำแหน่งที่เขาระบุให้คุณได้เนี่ย
อืม
ทุกท่านใช้ยาครูองค์นี้ได้
นะ พ่อค้าแม่ขายถามมาว่าโอ้มีหลายตัวแล้ว
อืม
ยังเหลือตัวเนี้ยแต่มันเขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรแล้วถ้า เอาไปใช้
คือผมเรียนตามตรงว่ายาครูองค์นี้เน้นเรื่อง ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน
อืม
โดยตรง
อ้าวก็ไม่แน่นะ
เพราะฉะนั้นข้าราชการพนักงานเอกชนที่มีตำแหน่งหน้าที่ได้
เออ
แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ย
เนี่ย อ่ะ
ผมแนะนำว่าเบื้องต้นคือยามหาธนัง
เขามีแล้วสมมติทีนี้ตาโตก็เลยแนะนำไปอ๋อก็โอเคเขาอาจจะเป็น
อ่ามีแล้ว
เจ้าที่ห้าอ่ะอันดับชื่อเสียงของในตลาดหรือในร้านค้าละแวกนั้นเขาอาจจะแบบว่าเวลาคนไปเนี่ยอาจจะเป็นว่า พิจารณาร้านที่หนึ่งก่อน
อืม
ร้านที่สองกว่าจะมาถึงเขาแต่อันนี้เขาอาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นลำดับที่หนึ่ง
อืม
Ing is all around ได้ไหมได้ไหม
คือก็ได้อยู่นะแต่แต่ถ้าเกิดในในความหมายโดยแท้จริงเนี่ยเราก็อยากแนะนำยาครูที่
เออ อืม ให้มันตรงจุด
ให้มันตรงจุดดีกว่าแล้วคุณไม่ต้องเสียเวลาสวดมนต์เยอะอย่างที่ผมบอกอะ
อ่า ค่ะ อืม
ถ้าคุณ มหาธนังมีแล้วมหากิจจามีแล้วเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
คุณก็เพิ่ม อ่าซิเนหุม
ตัวอื่นมี
อ่าซิเนหุมคือเพิ่มให้มีคนรักใคร่ลูกค้าเจ้านายคนรอบข้างบริวารเนี่ยเกื้อหนุนจุนเจือคุณลูกค้าอุดหนุนคุณแบบต่อเนื่องจนคุณไม่มีเวลาหยุดพักอ่ะ
อ่า อืม
ก็ได้
ถ้าเป็นนักสะสมอยากจะสะสมก็ไม่ว่ากันอ่ะ
อ่าถ้าสะสมก็ได้แต่ถ้าเกิดเอาแบบใช้งานทันทีก็
อืม
อาจจะสิเนหุมหรืออย่างที่เราพูดเพิ่งพูดไปคือมหายาห้าสิบหกประการ
ห้าสิบหกประการค่ะ
เพราะว่าจะทำให้คุณแบบมีทรัพย์เพิ่มมากขึ้นก่อน
อืม อืม
หลังจากนั้นคุณค่อยมาเก็บไล่สะสมเอา
ค่ะแล้วก็
ยาครูองค์อื่นๆ
สามารถแนะนำเพื่อนฝูงได้ถ้าเขามีอะไรเงี้ยคุณก็แนะนำกันไป
เออ ได้เออถ้าเพื่อนกันหรือคนที่เรารักใคร่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็
อืม
บอกเขาไป
ก็บางทีอาจจะเป็นลูกเต้าญาติเราอะไรของเรามีใช่ค่ะ
อืม พี่น้องเราเออลูกเราก็ได้ที่รับราชการอย่างนี้ก็ได้นะฮะ
อืม ช่วงประสบการณ์เด็ดนะช่วงนี้หลังจากที่เราคุยกันถึงเรื่องบันไดมันมีหลายประเภทนะมันไม่ใช่แค่คำว่าบันไดแล้วจะเอออย่างนั้นเออเพราะว่าเราเจอมาเยอะไงอ่ะ
อืม เออใช่ คือคือ
ตอนนี้เป็นตอน
ฮะบันไดลอย
อ่าฮะมันเป็นยังไงเนาะ
บันไดลอยคุณคือคุณอาจจะคิดภาพไม่ออกแต่ว่า
อืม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 
บ้านที่ดีไซน์สมัยใหม่สมอ่าจะมีบันไดที่เราเรียกกันว่าถ้าถ้าเป็นภาษาเราเนี่ยเราจะเรียกบันไดลอย
เออเออเออ ค่ะ
ก็คือใช้ลักษณะที่แผ่นไม้หนึ่งแผ่นหรือว่าวัสดุอะไรก็ตามอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ฝังลงข้างฝังกับผนัง
อ่า
ข้างเดียวและอีกข้างก็คือลอยลอยเก๋ๆโปร่งๆไม่มีราวบันได
ไม่มีราวบันได เออ
แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไม่มีขา
คือฉัน
เขาเขาใช้ไม้แผ่นใช้ไม้แผ่นใหญ่เนี่ยแล้วก็ฝังยึดเอากับบันไดขึ้นไปเลยไอ้ขึ้นผาผนังใช่ใช่ใช่เหมือนชั้น
โอเค นึกออกจริงๆเหมือนเหมือนชั้นน่ะคุณเหมือนชั้นบนผนังอ่ะเออแต่จริงๆมันคือบันได
เหมือนชั้นบนผนัง มันคือบันไดเราเรียกลักษณะนี้ว่าบันไดลอยนะคะ
โอเค ค่ะ
พอมันเป็นบันไดลอยเนี่ยมันหาความมั่นคงไม่มี
อืม
มันหาความมั่นคงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ราวบันไดก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ
เออมันเสียวนะ
อะไรค้ำก็ไม่มีมันก็วางๆไว้อย่างนั้นนะนึกออกปะ
ตื่นเต้นเออ
อย่านะบ้านบ้านแบบเนี้ยอย่าแก่ เอ้าอย่ามีลูกเอาไม่ได้
เออเท
อย่าแก่อย่ามีลูกเออใช่อย่าเมา
ขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ เออถูก
ตกบันไดแน่ๆตกบันไดแน่ๆค่ะ
เอออย่ามึน
เออไม่ได้เลยค่ะคือคือบ้านแบบนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะทำให้ชั้นสองขาดพลังอย่างรุนแรง
อืมอืมอืมค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับพลังมันขึ้นมันก็ตกเหมือนกันเออ
ขาดพลังอย่างรุนแรง ถูกต้อง มันจะขึ้นทางไหนมันขึ้นไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวก่อพลังไปไง
อืม ค่ะ
ต่อให้คุณติดไฟขนาดไหนเนี่ยมันก็ไหลตกไหลตกไหลตกนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
คือพอพอชั้นสองขาดพลังแล้วเนี่ยแล้วบันไดที่ลอยๆแบบเนี้ยมันมันมีผลเสียอย่างหนึ่งก็คือมันกลายเป็นพิฆาต
ค่ะ
พอนึกออกไหมว่ามันเป็นแผ่นไม้แล้วมันก็ยื่นมาใช่มันมีสาร
มันมีสัน อ่าค่ะ
มันจะลักษณะเหมือนเหมือนเรามีถูกคานพิฆาตแบบนั้นเลยแต่ว่าอันนี้มันลักษณะคือแทง
อือฮึ ค่ะ
ค่ะมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ก็จะบอกว่าแทงเป็นตับเลยปั๊บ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 
เออโอ้โหสับเรานี่นะ
ใช่
ยันหัวเลยนะเออเออเออ
แต่ เคยเจอที่ร้ายกว่านั้นคือใช้กระจก ใช้แผ่นกระจก แผ่นกระจกหนาๆดูแล้วแบบ
ทำเป็นบันได
เลิศเลิศ แล้วก็ เอ่อทำเป็นสามคือทำเป็นลายเมื่อแต่จำได้ว่าว่าว่าเป็นแผ่นกระจกแล้วแล้วน่าจะแล้วน่าจะทำแสงไฟหรืออะไรเงี้ยแหละแต่ว่า คือกระจกก็เปราะอยู่แล้วใช่ไหมบางอยู่แล้วแล้วความแล้วความ
ค่ะ อืม
เอ่อแล้วแล้วลักษณะที่ที่ที่ดีไซน์ออกมามันโค้งคมเคียวนิดหน่อยอ่ะเขาไม่ได้ทำตรงๆนี้ไงอ่าเขาจะโค้ง
ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับใบมีด
เหมือนไอ้มีดปังตอนะที่มันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยมีอย่างนี้นิดนึงเออ
นิดนึงใช่ใช่
เขียงอ่ะ
ใช่
มีดเขียงหมูอ่ะ
บันไดบันไดแล้วแล้ววัสดุที่เราห้ามที่สุดเนี่ยคือกระจกแน่นอนเราห้ามนะคะแล้วที่ห้ามยิ่งกว่านั้นคือวัสดุที่เป็นโลหะ
ค่ะ
คุณเคยเราเราเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเก๋ๆไงเหมือนกันบันไดลอยไม่พอใช้โลหะ
อืมอืม
ใช้โลหะทีนี้พอใช้โลหะเนี่ยมันมันแถม
ค่ะ
มันกลายเป็นลักษณะของใบมีด
อ่า
แถมมาด้วยจ้ะ
คือ
นึกออกไหม มันทำลายตำแหน่งนั้นยังไม่พอแต่ว่ามันทำลายพิฆาต
อ๋อ ไปทั่วเลยนะ
ในใช่เพราะมันฟันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในการออกแบบอะไรก็ตามเนี่ยคือถ้าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเรียบง่ายสวยงามอย่าพิสดารมากนะ
อืม อืม อืม
บางครั้งเราก็เข้าใจนะว่าอยากต้องการความทันสมัยความอินเทรนด์อะ
อืม คือ
แต่
คือท่านอาจารย์เคยบอกว่าโอเคไอ้ถูกต้องเนี่ยไม่ถูกใจสมมุติว่าคุณอยู่บ้านตรงเนี้ยแล้วเอาชีวิตคุณให้มันรอดรุ่งเรืองร่ำรวยหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
คุณอาจจะมีอีกที่ดินหนึ่งเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศคุณเอาไปอะไรให้คุณกิ๊บเก๋ของคุณคุณอยากจะไปสร้างอะไรก็ไปสร้างที่นู่น่ไว้ไปพักผ่อน
อ่า ใช ใช่ ใช่
ได้
คือคืออย่างที่บอกว่าย้ำว่าบันไดคือประตูของชั้นสองนะคะแล้วชั้นสองคือคลังทรัพย์คือความสุขของชีวิตคู่
อืมอืม ค่ะ อืม
คือสุขภาพที่ดีการฟื้นตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทันทีที่
ค่ะ
ปากประตูชั้นสองเสียหาย ทุกอย่างที่เป็นความปรารถนาที่จะได้จากชั้นบนน่ะมันก็เสียหายไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าแล้วให้ท่องไว้ว่าบันไดเป็นธาตุไม้
อือฮึ
บันไดเป็นธาตุไม้
ค่ะ
วัสดุที่ใช้เนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นวัสดุที่เป็นธาตุโลหะ
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคแล้วมันก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นในบ้านได้ด้วยเช่นกัน
อืมงั้นกรณีที่คุณกล่าวมาสมมุติว่าถ้าเขาจะแก้ไขนะถ้าคุณมีบ้านอย่างนั้นคุณก็เปลี่ยนให้มันเป็นบันไดที่ปกติละกันก็คือปรับให้เป็นไม้
อืม จ้ะ ใช่ อ่า หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่าก็ก็ทำราวบันไดข้างหนึ่งแล้วก็เป็นราวทึบไปนะคะ
อ่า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  ค่ะ
ท้องบันไดก็ทึบด้วยละกันอืมค่ะ
อืมก็แก้ไขได้เบื้องต้น
แก้ไขได้เบื้องต้นแต่ว่าถ้าเป็นโลหะเนี่ยอาจารย์เคยให้ใช้อะไรนะอะไรสีเขียวริบบิ้นสีเขียวพันแต่ว่าจริงๆแล้ว
ริบบิ้นอ่าอ่าเทปเทปอะไรก็แล้วแต่
ใช่หรือไม่ก็ต้องทาสีเกลื่อนไปอืมทาสีไม้แต่ว่าดีที่สุดก็เปลี่ยนวัสดุดีกว่า
สีเขียวโอเคใช่ ค่ะ
นะค่ะ
ช่วง Teacher Ron and Lead the To
อืม
อืมเราก็จะมาเล่าให้ฟัง
อืม
ว่าวันก่อนเราขับรถ
เออ
เราขับตาโตขับรถอยู่ก็มองไปข้างหน้ามันเป็นรถรถอะไรรถสิบล้อ
รถสิบล้ออืม
เขาเขียนเหมือนกับคำกรนะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ลงท้ายด้วยว่าปัตตภีปอปลาไม่หันอากาศถอถุงแล้วก็พอพานสระอี
เออ เออ
บอกป๋า
มันอ่านว่าอะไร
มันเขียนผิดแน่ๆเลยเพราะเราอะรู้จักคำว่า
เออ เออ ปัด
ปะปัตถพีคือปอปลาถอฐานแล้วก็พออีพีเป็นไงทีนี้เราก็ต้องถามอากู
เออ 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 อากูใช่
อืม
ป๋ากับตาโตเนี่ยเวลาไปเจออะไรที่มันไม่รู้เนี่ยเขาก็จะหาข้อมูลนะนะ
อืม
อันนี้มันน่าสนใจมากป๋าก็ยังเถียงกันอยู่เลยว่ามันจะอ่านปัตถะได้ยังไงเพราะมันไม่มีสระอะมันเป็นมันปอไม่หันอากาศใช่ไหมแล้ว
ป๋ายังบอกเลยว่ามันอ่านว่าปัดพี
ปัดพีเออเพราะมันเขียนอย่างนั้นจริงๆปัดปอไม่กาดถอฐานใช่ไหม
เออ ถอถุง
เออถอถุงแล้วก็พอพานสระอี
ปัดพี
เออมันไม่ใช่ปัตถพีด้วย
เออถูก
เออเราก็เอ๊ะ
ป๋ายังบอกว่าถ้ามันจะปัตถพีมันต้องปอปลาถอสันฐานเออแล้วก็พอสระอีเนี่ยแหละ
มันต้องเออ เออ เออหรือมันเป็นนามสกุลเขาวะ
เออ
เอออะไรอย่างนี้ก็สงสัยกันอยู่เออก็บอกอ้างั้นเดี๋ยวถามอากูดูผู้รู้
อ่ะเถียงกันอยู่สักพักอ่ะ อืม
กดเข้าไปปึ๊บ
โอ้โห
เฮ้ย มันอ่านว่าปัตภีจริงๆ
มันเปิดโลกมันเปิดโลกมันทำให้เราคิดว่าดูดิ
<laughs> เออ
เรานี่เรียนเรานึกว่าเราเรารู้แล้วนะ
เออเราไม่ภาษาไทยนะเว้ยเราเราเป็นคนไทยเออเนี่ยแล้วโอ้โหแล้วเออเนี่ยทีนี้เข้าไปใหญ่เลยเออมายาวเลยนะมันก็มีหลายคำเลยแล้วก็หาคำว่าไอ้แผ่นดินเนี่ยมันมีเยอะมากเลย
ภาษาไทยของเราใช่ มายาวเลย อ่าอยากรู้อ่ะไหนลองยกตัวอย่างมาสักหน่อยสิ
โอ้โหไอ้คำที่มันมีความหมายว่าแผ่นดินนะล่าอย่างเงี้ย
อ่ะถูก
เออ
นี่ก็แผ่นดิน
เมธินี
เอาเหรอ
เออ
เออ
พิภพ
ค่ะ
อ่าด้าว
อืม
ดอเด็กไม่โทสระอาวแหวน
เหมือนคำว่าต่างด้าวเนี่ยแหละก็คือต่างแผ่นดินโอ
เออ เออเห็นไหม้
อ่ะอ่ะ
โลกธาตุ
อืม
ธราดลอย่างเงี้ย
จ้ะก็แผ่นดินทั้งหมด
จริงๆธราดลเรามีความรู้สึกเหมือนมันน่าจะเป็นน้ำนะ
อืมอืมอ่ะ
เห็นไหมแต่มันก็เป็นมันก็แปลว่าคำพระสุธา
เนี่ย เออ
ภพแบบนี้นะ
อืม
นี่อันนี้อันนี้หนักเข้าไปใหญ่เลยถอถุงสระอาสมุสีถาตรี
ถอถุง
เออ
สระอา
สบฤษี
สบฤษี
เออแล้วก็ตอเต่ารอเรือสระอี
อ่านว่า
ก็ถา
ทาสตี
เออ
โอ้เห็นไหม
ภูวดลอย่างเงี้ย
อ่ะ
ไม่ภูวดลมันก็โอเคนะ
โอเค
เนี่ยมันโอ้โหจริงๆไอ้คำคำเดียวคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันมีศัพท์เยอะมากเลยที่มันแปลว่าแผ่นดินนะเพียงแต่ว่าเรารู้หรือเปล่าเราไม่รู้รู้ไม่รู้เนี่ยที่ตาโตคุยกับไอ้ที่ป๋าคุยกับตาโตคือ
อืม
มันเหมือนกับเวลาเราทำฮวงจุ้ยอะ การการที่เราแต่งแต่งกลอนหรือว่าหรือว่าใช้คำพูดในการบรรยายอย่างเงี้ย
อือหือ ค่ะ อืม
ถ้าเรามีภูมิเรามีความรู้เยอะมันก็สามารถจะทำให้ภาษานั้นนะมันสวย
ค่ะ ถูก
อ่าหรือว่ากลอนนั้นมันเพราะมากขึ้นอันนั้นคือเขาชำนาญเขาสามารถดึงคำนี้มาถ้าใช้คำว่าปัตตภีมันโอเคก็โอเคหรือใช้คำว่าอย่างเนี้ยด้าวอย่างเงี้ยหรือว่าล่าอย่างเนี้ยใช่ไหมถ้าเขารู้เขามีความรู้เยอะมันสามารถพลิกแพลงได้เยอะเหมือนเวลาเราทำฮวงจุ้ยก็เหมือนกันถ้าเราเข้าใจ
อ่าฮะ อือฮึ อ่า นั่นแหละ อืม
เรามีหลักการเราเข้าใจ concept มันเราสามารถพลิกแพลงได้เยอะมันไม่จำเป็นว่าไอ้แค่นี้คือเหมือนช่าง
ค่ะ ถูก อืม
มันจะสามารถทำเป็นรูปแบบอื่นได้เช่นรูปคิดก็เป็นเหมือนช่าง
ใช่
พู่กันสวยๆ
อ่าชุดเครื่องเขียนอะไรก็มีค่ะ
ที่เป็นคริสตัลอ่ะก็เป็นเหมือนช่างชุดเครื่องเขียนก็เป็นเหมือนช่างอย่างนี้พอเรารู้แบบนี้เราก็สามารถจะทำให้มันเป็นวาไรตี้แล้วบ้านมันไม่ใช่เหมือน
ใช่ นั่นแหละ
ศาลเจ้าอ่ะมีแต่ไผ่กวนอิมเต็มบ้านอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่
อืม ถูก
เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นการเรียนรู้เหมือนที่อาจารย์บอกเลยมันไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมเราเคยพูดกันหลายทีแล้ว
ค่ะ ถูก
หยุดเรียนเมื่อตาย
นี่แหละมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าดูดิ เราจะหยุดไม่ได้แค่ภาษาไทยคำเดียวมันสอนให้เราแบบว่าเฮ้ย
เออ คำเดียว ใช่
โลกนี้มันกว้างว่ะป๋ามัน
เออมันอีกเยอะอะมีหลายเรื่องที่เราไม่รู้มันแค่บางทีแค่ต้นไม้นะเราก็ยังเถียงกันอยู่เลย
<laughs> อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าหยุดเรียนนะมีโอกาสเนี่ยแล้วยิ่งอาจารย์ใจดีสอนออนไลน์วันเสาร์ก็พยายามเข้ามานั่งเรียน
ทั้ง
แล้ววันอาทิตย์เนี่ยควรจะเสียเวลาแล้วมาได้บรรยากาศ
อ่า คนมาเรียนเยอะ
เออคนมาเรียนเยอะแล้วเราเข้ามาเรียนเนี่ยคือ
อืม
บางทีอะเอาไปเรียนเองกลับมาในบรรยากาศมันไม่เหมือนกันเหมือนที่ฮวงจุ้ยสัญจรอย่างเนี้ย
อืม ค่ะ
เราต้องพาไปเห็นของจริงแล้วคุณจะเข้าใจว่าโอ้ยดูน้ำมันไหลสิ
น่ะ
เอ้ยมันไหลมาแบบนี้เว้ย
อืม
นี่มันถึงจะเข้าใจนะภาพเนี่ยมันมันมันอธิบายได้ดีกว่าคำพูดเพราะฉะนั้นการที่มาเห็นภาพจริงๆมาเกิดความเชื่อมั่นมาเรียนแล้วเห็นเพื่อนเยอะแยะมาคุยกันเนี่ย
อืม
มันทำให้เราเกิดความมั่นใจเราเกิดความมั่นใจแล้วมันจะเป็นผล
ค่ะ
ทำฮวงจุ้ยแล้วมันสำเร็จ
ก็เหมือนกับเราเราสองคนท่านอาจารย์พยายามพยายามที่จะถ่ายทอดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทั้งรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันไปที่ไหนมีเคสอะไรดีๆเอามาสอน
อืม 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 อืม
เอาจริงๆเลยตอนนี้อัพอยู่บน YouTube ช่องอาจารย์หม่าแฟนคลับเนี่ยเป็นพันตอนบางคนก็คือดูติดตามนะติดตาม
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ เออ
ดูทุกตอนเลยแต่
เออ แต่ไม่รู้เรื่อง
เรากำลังงงว่าป๋ากับตาโตเนี่ย
สอนรู้เรื่องไหม
เออบางทีก็มา
จ้ะ
มาถามแหละ
เออ
ว่า
สอนไปแล้วแล้วก็กลับมาถามว่าอันเนี้ยทำแบบเนี้ย ใช่ใช่ไหม
ก็มันเช็ดชัดเจนอยู่ว่าใช่
เออ
อ่า
สู้ไม่ต้องมาถามเลยทำเลย
ไม่หรอกตาโตกำลังคิดว่าบางทีคำที่มันทำให้กำลังใจเราเนี่ยสมมติเดินมาบอกว่าเออดิฉันทำอย่างนี้อย่างนี้ตามที่คุณพูดเลยเลย
ดูแล้วทำเลยไหม เออ คุณตาโตดูคุณตาโตทุกวันเลย
เออแล้วทำแล้วด้วยนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออแล้วก็ลองทำแล้วมัน
โอ้ย work
อ่าได้ผลไม่ได้ผลยังไงบอกเราอย่างนี้เราชื่นใจนะเออไม่ใช่แบบคุณตาโตดูคุณตาโตทุกวันเลย
happy ยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่ายังไม่มั่นใจไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ
<laughs> หรือเปล่า
เออดูแล้วยังยังไม่แน่ใจเลยขอถามอีกหน่อยได้ไหมอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่สอนไปเนี่ย
อ่า เออ
<laughs> สอนไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
อ่ะ เอาเป็นว่าลองไปดูนะคะดูซ้ำๆอืม
คือ ดูซ้ำๆแล้วก็พอมั่นใจแล้วอันไหนเข้าใจแล้วก็ลงมือทำเลย
อืม
ทำแล้วก็มารายงานหรือว่ามาอัปเดตให้เราฟังนิดนึงว่ามันได้ผลไม่ได้ผลยังไงมันจะได้เกิดความเชื่อมั่น
ใช่ เนี่ยแหละ เหมือนเดี๋ยวเราต้องมานั่งเปิดปัตตภีอ่านอีกไงว่าสรุปเนี่ยมันมีอีกกี่ร้อยคำ
เออ โอ้มีเยอะเลย
เออ
นะ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
หากให้ความสนใจและพอใจในสิ่งที่ตนมี ก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ และหากให้ความสนใจในสิ่งที่ตนไม่มี ก็จะมีความทุกข์มากกว่าความสุข
อืมนี่เรื่องจริงนะ เราไปตรวจมาหลายบ้านแล้ววันนี้สตูดิโอของเราเป็นห้องครัว
อืม อ่า
ของบ้านบ้านหนึ่งจำได้ว่าประวัติบ้านนี้ต้องต้องกล่าวถึงเขานิดนึง
อ๋อครับ
คือเจ้าบ้านเนี่ยเขาเรียนฮวงจุ้ยติดตามฮวงจุ้ยมาด้วยความชอบ
ครับ
แต่คนในครอบครัว
ไม่ไม่เขาด้วย
ตอนแรกก็อาจจะไม่เอานะเท่าที่ทราบืมาจากการคุยก็ไม่โอเค
อ ม อืม
โกรธอ่ะคือแบบเคืองอ่ะทำไมคุณจะต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนขึ้นมาทำอะไรทำไมเพื่อ
อืมอืม อ๋อ
อ่า
อืมอืมอืม
ทีนี้อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราชอบอะไรแล้วคนในบ้าน
ไม่ชอบ
เป็นไง
มันก็
ลำบาก
ฮวงจุ้ยมันก็จะยาก
อืม
ในการที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไม่ได้ไปในทางเดียวกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดบ้านไหนเป็นไปในทางเดียวกัน ถือว่าคุณโชคดีแล้ว มีต้นทุนที่ดีอย่างอย่างหนึ่งแล้วว่าคนในบ้านเห็นเห็นพ้องต้องกัน
อืม ก็พากันทำพากันปฏิบัติพากันมาเรียนอ่ะอืมทีนี้อย่างบ้านนี้โอเคเขาก็หรือหลายบ้านละกันที่เขาก็ชอบแล้วเขาก็เริ่มถ้างั้นฉันจะลองทำที่ตัวฉันฉันไม่ยุ่งกับเธอก็ได้แต่พอผลออกมาแล้วพอมันดีขึ้นดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า ใช่ อ่า บ้าน ผมจำได้บ้านพี่บุรีรัมย์
อ่ะ
ที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่เขาเช่ายาครูไป
ค่ะ
ไอ้นั่น ภรรยาเขาพ่อตาเขาเฉยเฉยเฉยค่อนไปทางที่แบบไม่เชื่อด้วยนะ
ไม่ อ่า ค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้เงียบกริบ
ว่าคุณทำดีไงพอเห็นว่าเอ้ยคุณทำดีแล้ว
ใช่ หลายขายไม่หยุด
อ่า
ขายไม่หยุดจนแบบโอ้เขาบอกดีมากครับคุณแตงดีมากครับคุณแตงรายงานเป็นระเป็นระยะระยะแบบอืม
อืม
ก็
เป็นกำลังใจให้นะเผื่อคนที่เขาไม่ชอบเขาจะลองมาเปิดใจ
อืม ใช่ใช่ถ้าเกิดคุณ
เรียนฮวงจุ้ย
ไม่ได้ทำคุณก็ไม่รู้ลองทำดูครับอะไรที่มันสามารถทำได้ก็ลองทำดู
ค่ะ อืม
นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ